เพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปก่อนนอน อ่า คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครสนใจกูต้านะคะ เจลนะ ไม่ใช่กูต้าสิ วิตามินซีเร่งผิวขาวนะคะ มะขามป้อมนะคะ ราคาสุดพิเศษ สองหลอดหนึ่งร้อยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจแอดไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครสนใจเซรั่มบำรุงหน้านะคะอ่าหนึ่งหลอดนะคะหนึ่งร้อยหรือถ้าเพื่อนๆจะจับเป็นชุดนะคะ ผิวกับหน้านะคะ ชุดนี้สองร้อยบาทนะคะ แอดไลน์ได้เลยนะคะ รายได้ส่วนหนึ่งนุ่นจะหักไปทำบุญเนาะกำลังหาเงินทำบุญเดือนเกิดอยู่นะคะ เพื่อนๆ ใครสนใจร่วมบุญหนังสือธรรมะนะคะ นุ่นเปิดถึงวันที่สิบห้ามีนานะคะ เล่มละสิบบาทนะคะ ตามกำลังศรัทธาเพื่อนๆเลยว่าจะทำกี่เล่มก็ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่า คืนนี้เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไร เพื่อนๆตั้งตั้งจิตตั้งใจส่งจิตส่งใจมาหานุ่นหน่อยนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่า อยากพูดคุยด้วยอ่ะ อยากสื่อสาร อยากปรับความเข้าใจ อยากมีเรื่องมากมายที่เคลียร์ อยากจะเคลียร์กับเธออะ ตอนนี้ฉันเป็นคนคนโสด คนที่แบบ นั่งเหงาหงอยอยู่คนเดียวอ่ะ คนที่เคยมั่นใจในตัวเอง คนที่เคยมั่นหน้าในตัวเองแบบ รู้ว่าตัวเองหน้าตาดี รู้แบบไม่แคร์ใครคนเนี้ย มันหงอยมากเลยนะ เพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเธอดีกับฉันมากเลย เธอให้ความรัก เธอให้ความเอาใจใส่ เธอดูแลฉันอย่างดี จนวันนี้ความ เอ่อ ความรัก ความดีที่เธอเคยให้ ที่เคยทุ่มเทเนี่ย มันหายไปอ่ะ เธอจบความสัมพันธ์กับฉัน เธอเลือกที่จะเดินหนีความสัมพันธ์ไป เหมือนไม่มีเยื่อใยให้กันมาก่อนเลย แต่ด้วยความที่อีโก้มันค้ำคอ ด้วยความที่ฉันก็เป็นคนที่ปากแข็ง ไม่ค่อยแสดงออก เก็บความรู้สึกเก่ง มันทำให้ฉันอะไม่ได้พูดออกมา ทำได้แค่เพียงนั่งคิดมากอยู่ในใจ ตอนกลางคืนก็เครียดนอนไม่หลับเลยนะ คิดมากไปต่างๆนานา ได้แต่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้พระสวดมนต์ขอให้อะไรก็ได้ดลจิตดลใจหรือทำให้ความรักความสัมพันธ์เราเนี่ย มันดีขึ้น มีความลับมากมายที่อยากจะบอกเธอ ช่วงนี้เธอดูเก็บตัวมากๆอ่ะ จนฉันอ่านเดาใจเธอไม่ออกเลย ว่าเธอคิดและรู้สึกยังไง ฉันไม่อยากให้สถานการณ์มันเป็นอยู่อย่างนี้เลยอ่ะ มันทั้งนิ่งและเงียบ เงียบไปหมด เงียบจนรู้สึกว่า ได้ยินเสียงแต่หัวใจตัวเองอะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหม เริ่มพัฒนากันใหม่ก็ได้ เริ่มจากความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ ขอแค่ให้เธอเปิดใจลองเริ่มต้นกันใหม่อะ ได้แต่อ้อนวอนขอจักรวาล ขอพรหมลิขิต ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วนกลับมาได้ไหมอ่ะ ฉันรู้ว่าที่ผ่านมาเธอคงเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ และฉันก็มัวแต่ไปนั่งทำงานจนไม่ได้มีเวลา มานั่งสนใจ หรือเธออาจจะคิดว่าที่ผ่านมามี เธอมีความสัมพันธ์ที่ ต่อสู้อยู่คนเดียวอ่ะ เธอรู้สึกว่าเธอมีคู่แข่งใช่ไหม หรือความรักความสัมพันธ์นี่มันวุ่นวายเกินไป เธออาจจะคิดว่าฉันอ่ะปิดใจไม่เปิดใจมีกำแพง แต่จริงๆอ่ะไม่เลยนะ เธอคือความสุขของฉัน ฉันมีความสุขตั้งแต่ได้เจอเธออะ เหมือนเธอทำให้โลกของฉันอ่ะสดใสขึ้น ฉันรักเธอนะ แต่ไอการแสดงออกของฉันอ่ะ มันไม่ค่อยเป็นเหมือนความรู้สึกสักเท่าไหร่อ่ะ เธอคือคนที่สมสมบูรณ์แบบที่สุดอ่ะ แล้วคือคนที่ฉันไม่รู้ว่าจะหาเจอได้อีกไหมบนโลกใบเนี้ย ฉันน่ะเสพติดเธอมากๆ แล้วก็หึงหวงเธอมากๆนะ ไม่ว่าจะเคยพูดหรือไม่เคยพูดก็ตาม แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีอะ เธอก็เป็นคนที่เก่งด้วย เก่งโดยเฉพาะเก่งในเรื่องของการไม่สนใจฉันเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอก ฉันรู้สึกตัวเองแล้วว่าเธอคือคนที่ใช่ แล้วคือคำตอบของฉันก็คือเยสมันต้องสู้อะ คือต่อให้ รู้สึกผิดหวังยังไง หรือวันนี้เธออาจจะแบบว่าเดินจากไปไกลแค่ไหนแล้วก็ตาม แต่ฉันจะต้องพยายาม ทำให้เราได้กลับมาออกเดทกันอีกครั้ง หรือถ้าเรายังไม่เคยออกเดทกันเลยอะ ฉันจะ ทำให้เราได้เริ่มต้นใหม่ มีการออกเดทกันใหม่ หรือมีการสานสัมพันธ์ในรูปแบบที่มันดีกว่าเดิม ไม่รู้อะว่าเธอจะให้โอกาสไหม แต่ว่าฉันสัญญานะว่าเธอถ้าเธอให้โอกาสฉันครั้งเนี้ย ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจแล้วร้องไห้อีกแล้ว ตอนเนี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะฉันทำได้แค่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ แล้วก็หวังว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลใจให้เธอใจอ่อนเร็วๆนี้นะ นี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ถึงขนาดเล่นของกันแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเอามากอยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรกัน ตัว J โอ้ย <laughs> ตัว J ค่ะ รอจุฬา มันจะมีคนชื่อรอจุฬาจริงไหมอะ มอม้า รอเรือ นะคะ ปอปา อันนี้อะไรอะ ยอยักษ์ ตัว C ตัว G แล้วก็ตัวนอนเนนค่ะ วันนะคะ วัน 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 วันพุธ อังคารพุธพฤหัสศุกร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ แล้วก็อะไร อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ธาตุนุ่นขอดูธาตุหน่อย ธาตุลมเออไม่ใช่สีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีพิจิกนะคะราศีเมษค่ะ ราศีมีนนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุดินนะคะประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หรือใครนะคะจะสนับสนุนช่องนะคะสามารถกดสมัครสมาชิกได้นะคะมีห้าสิบบาทแปดสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทนะคะคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย